สวัสดีค่ะ คุยหุ้นลงทุนง่ายๆ by พี่กานต์นะคะ วันนี้เรามาทำบุญนะคะ พี่กานต์มาทำบุญที่วัดบวรนะคะ วันนี้ครบรอบปีของพ่อที่มรณะที่เสียชีวิตไปนะคะ ก็มาทำบุญนะคะ ซื้อผ้าไตรนะคะ แล้วก็อาหารแล้วก็ของใช้มาถวายนะคะ ก็บรรยากาศวัดแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะไปทำบุญที่ปอติ๊กตึงนะคะ กับยี่กอฮงนะคะ ก็เดินสายทำบุญนะคะพี่กานต์จะกันเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับทำบุญอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะคะ เพราะว่า หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าเออพี่กานต์โชคดีนะคะ จริงๆเนี่ยความโชคดีจะอยู่ที่ ไม่ได้โชคดีอย่างที่คิดขนาดนั้น เราก็ มีการวางแผนนะคะ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยไม่ใช่ฟลุกนะคะ มาจากการวางแผนนะคะ พี่กานต์ สอบ single license นะคะ สอบแต่จรรยาบรรณอย่างเดียวนะคะ เพื่อนบางคนก็หกเจ็ดรอบ บางคนก็สิบห้ารอบนะคะ ก็บอกว่าโชคดีที่เรียนทางด้านนี้มานะคะ คือพี่กานต์เนี่ยมีการวางแผนมาอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่โชคดีนะคะ เรามีการวางแผนแล้วก็ลงมือทำนะคะ โชคนี่คือส่วนหนึ่ง หลายๆคนเนี่ยดูดวงว่าดวงดี แต่ก็ไม่ได้ทำ นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะคะ เพราะพี่กานต์ก็คิดว่าแต่เด็กๆแล้วว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ นะคะ แล้วก็พอตั้งใจว่าจะเป็นเจ้าของกิจการแล้วเราก็ต้องคิดว่าเราอยากจะทำกิจการอะไร นะคะ ที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการเพราะว่าหนึ่งคือมีเวลา นะคะ มีเวลาสองก็คือว่ามีเงินนะคะ กำหนดเวลาของเราเองได้นะคะ ไม่ต้องตอกบัตรนะคะ เรากำหนดเวลาของเราเองได้ นะคะ จัดสรรเวลาเองนะคะ แล้วก็มีเงินไหลเข้ามานะคะ มีเงินเนี่ยไหลเข้ามาแม้เราไม่เราไปไหนไปเที่ยวอยู่เงินก็ยังไหลเข้ามานะคะ เราก็วางแผนตรงนี้ตั้งแต่แรกนะคะ งั้นเนี่ยพี่กานต์ก็วางแผนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มองว่าอ่าเราก็ศึกษางานหลายๆแผนกนะคะ มาจากตรงนั้นก่อนนะคะ ศึกษางานหลายๆแผนก แผนกนู้นแผนกนี้อ่าฝ่ายผลิตฝ่าย คิว ซี นะคะ ฝ่ายวางแผนจัดซื้อนะคะทำมาหมดแล้วนะคะ คลังสินค้าจัดส่งทำมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็มาเรียนต่อยอดทางด้าน เอ็ม บี เอ นะคะ แล้วพี่กานต์ก็มีความรู้เรื่องหุ้นอยู่แล้ว เพราะเล่นตั้งแต่ยังไม่ยี่สิบอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์มีความรู้มีแล้วเราก็ ไขว่คว้าหาโอกาสนะคะตะกี้ก็ได้คุยกับท่านเจ้าคุณนะคะเพราะถวาย สังฆทานกับท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณก็ยังคุยความคิดก็คือตรงกันว่าโอกาสเนี่ย ลอยอยู่ ในอากาศ แล้วแต่ว่าเราจะคว้ามันหรือเปล่า นะคะ ก็คิดเหมือนกัน คือเรานอกจากตั้งเป้าหมายเนี่ย การตั้งเป้าหมายที่ดีเนี่ยก็คือต้องไปถึงได้นะคะ ไปถึงได้ไม่ไม่สูงเวอร์จนเกินไปนะคะ สองก็คือเรื่องของ การตั้งเป้าหมายเนี่ยต้องไม่ต่ำจนเกินไปนะคะ จนถึงง่ายๆก็ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้นะคะ พอตั้งเป้าหมายเสร็จเนี่ยวิธีการจะมาเอง โอกาสจะมาเองนะคะ อย่างเพื่อนพี่การเนี่ยก็เป็นอาจารย์ด้วยนะคะ ก็มีเงินจาก เอ เอ เนี่ยหนึ่งร้อยล้าน พอวิกฤตโควิดนะคะ ก็นั่งคิดว่าจะทำอะไรอยู่บ้านนะคะ ก็เล่นหุ้นนะคะ ก็เอาห้าสิบล้านมาเล่นหุ้นนะคะ ก็แล้วก็รับดูแลเงินของคนอื่นๆด้วย ก็มีทำสัญญานะคะ ทำสัญญา ทำโดยให้ทนายร่างสัญญามานะคะ ก็แบ่งจัดสรรปันส่วนเงินกำไรออกไป เวลาที่กำไรนะคะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้กำไรมาเนี่ยก็นำเงินไปซื้อที่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะโอกาสต่างๆก็จะมาเอง ซื้อที่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำเลดีนะคะ เพิ่งโอนไปไม่กี่เดือน ตอนนี้มีคนมาให้กำไรแล้วสามล้าน เห็นไหมคะ โอกาสเนี่ยจะมาพร้อมกับคนที่พร้อมที่จะรับนะคะ เราต้องมีความพร้อมก่อนนะคะ พร้อมที่จะรับ แล้วก็รู้จักเรียนรู้นะคะ ตอนที่มาเล่น ตอนที่เขามาเล่นหุ้นใหม่ๆเนี่ย ตอนโควิดเนี่ย ก็ไม่มีความรู้นะคะ ไม่มีความรู้ บางครั้งก็บอกหุ้นพี่การไป พี่การซื้อปุ๊บก็ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากนั้นเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ ก็พัฒนามาเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ โอกาสมาจากหนึ่งคือมาจากการตั้งเป้าหมายก่อน ตั้งเป้าหมายแล้วโอกาสก็จะมาเองนะคะ เราก็ลองคว้าดู ใช่ไม่ใช่ก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วเราก็หาโอกาสต่อไป ผลสุดท้ายมันก็จะตั้งเป้า มันก็ถึงเป้าหมายเองนะคะ เนี่ยค่ะ คือที่พี่การวางแผนไว้ มีอิสระทางด้านเวลานะคะ เป็นเจ้าของกิจการ ทุกวันนี้ก็ ก็มีเงินไหลเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ปั้นพอร์ตนะคะ ที่ตั้งเป้าหมายไว้ สิบห้า ล้าน เพราะว่าจะได้มีเงินนะคะ สำหรับดูแลตอนเกษียณนะคะ เดือนละ ห้าหมื่น นะคะ เป็นเงินปันผลนะคะ Capital Gain ก็ต่างหากนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะคะ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในการลงทุนค่ะ